ฮัลโหลพี่ ว่างปะ
นอตปกติเล่นเกมไหมอ่ะมาเล่นกับเดือนหนาวสิ
เอ็นดูอ่ะเล่นเกมกันสองคน
ปกติผมก็เล่นไก่หนาวเลยครับ
ดาวนี้เพื่อนน้องนอตนะน่ารักจังเลยอ่ะจีบได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับแต่ว่าจีบไม่ได้นะฮะ เออไอ้หนาว เอามาด้วยเออเออเออ
ไง หงอยดิ
ฝีมือมึงใช่ไหม
ก็กูให้มึงมาช่วยห้ามมัน เสือกมาเล่นด้วยกันเฉยเลย
ทำอะไรของมึง
แค่เล่นเกมกับเพื่อนเฉยๆเองครับ ได้เงินด้วยนะ
อยากได้เงินเหรอ ถ่ายคลิปมาให้กูดูดิ ให้วิละร้อย เร็ว จะไปทำงาน
คือ มันหมายความว่าอะไรวะ อ่ะแล้วกูต้องทำอะไรในคลิปวะ เออ ทำไมกูต้องถ่ายคลิปด้วยวะเนี่ย
ก็พี่เขาอยากเห็นหน้ามึงไง แต่ คงทำแต่งานอะเลยไม่มีเวลา เป็นคลิปเนี่ยจะดูเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วกูต้องพูดอะไรวะ
พูดอะไรก็พูดไปเถอะ วิละร้อยนะเว้ย นาทีนึงก็หกพันละ
มึงคิดสคริปต์ให้กูดิ
พูดอะไรก็พูดไปเถอะ พี่แม่งชอบมึงนั่นแหละ
เอาเลยเหรอ
กูกดแล้วนะ
เฮ้ยเออ เออ คือพี่โจฮันครับ เอ่อตั้งใจทำงานนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ เอ่อที่นู่นอากาศหนาวก็ระวังป่วยด้วยนะครับ อย่าลืมกินข้าวนะครับอย่ามัวแต่กินกาแฟ เอ่อ เอ่อ แล้วก็ ผม คิดถึงพี่นะครับ ผมยังรอพี่กลับมาอยู่นะครับ